วันนี้พาเพื่อนๆนะคะ มาดูต้นไม้ สำรวจต้นไม้นะคะ จะเอาไปประดับบ้าน เศรษฐีเงินหนา อันนี้เศรษฐีเงินหนา 290 บาท
ยายนี่สตรอเบอรี่ 2,500
strawberry ice 2,500 บาท โอ้ โอ้ อันนี้มีคนจองแล้วจ่ายแล้ว ปีกนกนำโชค แม่พันธุ์ มีคนจองแล้ว สวยงามมาก ไทรใบสัก 1,500 บาท อันนี้ 999 บาท ไทรใบสักแคระ 999 โอ้ สวยงามมาก อันนี้ยางอินเดียด่างจ่ายแล้ว มีคนซื้อแล้วนะคะ โอ้ ขายดีมากเลย การจัดสวนของเขา ก็โอเค
ไปดูต้นที่แพงที่สุดในร้านน่ะ
ไหนต้นไหน
นู่นเขาบอกว่า
บอนกระดาษด่าง 49,990 บาท สวยงามมาก เขาไม่ให้จับนะคะ เพราะกลัวช้ำนี่ โอ้โห สวยสวยสวย นี่ถังทอง สวยมาก ราคาเขาไม่ได้ติดนะคะ ก็คงจะแพง เพราะว่าถังทอง เล็กๆก็เป็นพันแล้วนะคะ กระดาษ ต้นกระดาษ ต้นหลักทรัพย์599 บาทหลักทรัพย์ ยางอินเดียดำ599
เป็น150 บาท ไงต้นใหญ่180 บาทบางม่วงอ่ะ แล้วปลูกแล้วมันขาดได้กินรถนะ
อันนี้ 150 บาท
กินหมากปีนาเลยนะ กันบางม่วงประเภทกินมั่นกะเขียวสวย
เสน่ห์จันทร์แดง990 บาท
หรือน้ำก็ถือของ
บอนสีฮองเฮา
อันนี้มันจะตึงจะ
790 บาท
ตอนบอลตึงทำไมไหม บอลตึงดาวเกิด
ฮองเฮานะ790 บาท มีกี่หน่อกี่ใบ1 2 3 4 4 ใบ 3 ใบกับอีก1หลอด ต้นใหญ่ 1,590 บาท ลักษณะใบใหญ่สวยงามมากค่ะ ต้นเล็ก790 บาท สังเกตดูราคานะคะก็ ราคาไม่มีลงนะคะ มีแต่จะขึ้นเรื่อยๆนะคะ บอนสีเราเนี่ย ยิ่งปลูกไว้ยิ่งโตฟอร์มสวยยิ่งราคาดีนะคะ
อันนี้นะกิโลไทย ประมวยดาวหาสอง
กวนอิม590 บาท กวนอิมนะคะ590 บาทสวยงามมาก ดูนะคะฮองเฮาของเราอ้อยกวนอิมของเรานะคะ สวยงามมากใบใหญ่โหนี่ อันนี้ราคาอยู่ที่590 บาทนะคะ ติดราคาไว้590 บาทก็ ราคาตามท้องตลาดเนี่ยเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันอีกทีหนึ่งเนาะ โอ้บอนสีวัวแดงเราเนี่ย 4,990 อู้ ใครซื้อไปเนี่ยแยกหน่อได้เยอะมากเลยนะคะ สวยมาก เนี่ย สาวน้อยประแป้ง
ได้หกลงนี่แหละ
ฮกหลง390 บาท ลูกไม้ป่าก้านดำ สวย ดูก้านเขานะคะ จะดำ กระดูกของเขานะคะ สีแดง ขอบใบสีเขียว สวยนะคะ อันนี้อิเหนา อิเหนา500 เอ้ย 1,990ฮกหลง 3,990 บาท โอ้ มีหลายหน่อมากเลย
ปากเก่งกินแซ่บ
โอ้ อันนี้ผสมกันนะคะ ระหว่างฮกหลงกับอะไรเนี่ย กวนอิมหมอ เท่าไหร่เนี่ย ไม่เห็นบอกราคา นี่ซื้ออันนี้ไปคุ้มเลย เอาไว้โชว์เหรอ อันนี้เจ้าของไม่ขายนะคะ เอาไว้ขยายพันธุ์ก่อน ค่ะ จะสังเกตเห็นว่าราคาต้นไม้ของเรานะคะ โดยเฉพาะบอนสี ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นสูงเรื่อยๆนะคะ แสดงให้เห็นว่าตลาดยังมีความต้องการในวงกว้าง และสิ่งที่เราเห็นวันนี้นะคะก็คือ ต้นบอนกระดาษด่างใช่ไหมคะ ราคาสูงมากเลย ซึ่งเขาเล่นกันก็จะราคาอยู่ประมาณนี้นะคะ บางต้นนี่เป็นแสนก็มีใช่ไหมคะ ก็ราคา ต้นระดับนี้นี่ที่นี่เขาขายอยู่ที่ 49,990 ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมแวะมาชมนะคะ ที่สวนแห่งนี้อำเภอกันทรลักษ์ค่ะ หรือติดต่อเบอร์ 0924260404 ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็พบเจอกันแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ